อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เรามาที่นอกสถานที่นะคะ อยากให้อาจารย์แนะนำว่าตอนที่เรามาไหว้บรรพชนเนี่ยค่ะ เราควรจะมีวิธีการจัด
ครับ คือไหว้ที่สุสาน
ไหว้ที่สุสานค่ะต้องมีวิธีการจัดกระถางธูปหรือว่าอาหารยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ เพราะงั้นวิธีการ
ค่ะ
ถ้าเรามีพื้นที่เยอะ
ค่ะ
เราก็จะ จัดออกจากวงตัวเนี้ย
อ๋อ
ออกนอกวงไป
ภายนอกนี่นะคะ
แล้วเวลาบรรพชนนั่งเขาจะนั่งอยู่แถวนี้
อ๋อบรรพชนนั่งแถวนี้
เพราะงั้นเราเชิญมาเยอะ
ค่ะ
เราก็ต้องไว้ที่เยอะ
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าเราไว้ตรงนี้เราเชิญบรรพชนมารับไว้ตรงนี้มันแคบอ่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นก็ต้องล่นออกไปเลยเนี่ยเหมือนอย่างภาพตัวนี้
อืม ค่ะดังนั้นลานด้านหน้าตรงนี้เป็นที่บรรพชน
ต้องล่นออกไป เพราะในนี้เนี่ย นั่นเนี่ยมีข้าว9ชาม
ค่ะ
แสดงถึงว่าไหว้บรรพชน9คน
ค่ะ
เพราะงั้นเวลาไหว้9คนก็ต้องใช้ธูป9ดอก
อ๋อ9ดอกค่ะ
ครับเพราะงั้นในนี้ ไหว้พระบรรพชน9คนที่ไหว้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้พร้อมกัน
ค่ะ
บางรายก็ไปอยู่ตรงโน้นตรงนั้นตรงไหน
ค่ะ
แต่เราไปอยู่ตรงไหน เราก็ไปขอ ว่าขออนุญาตให้เขามารับไหว้
ให้
ที่ตรงเล่าโจกงก็คือ
อ๋อ
ผู้อาวุโสสูงสุด
ที่สูงสุดค่ะ
ครับมาไหว้ตรงนั้นเพราะงั้น
ค่ะ
จากการเล่าโจกงลงมา
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่ นะอยู่ในวงตระกูลของครอบครัว
ค่ะ
เราเชิญมาไหว้พร้อมกัน
ใน
หน้าที่เดียวกับเราโจกงได้หมด
ที่เดียวกันได้หมดเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้
ค่ะ
ไหว้กี่คน เราก็ต้องเอา ชามข้าวกี่ชามเพราะงั้นเวลานี้เนี่ย
ตามจำนวนบรรพชนค่ะ
เราเชิญมารวมต้องงานเล่าโจกงเล่าโจมา
ค่ะ
2คน รวมแล้วเป็น9คน
ค่ะ
เราก็จะจัด
มี
ข้าวเนี่ยมี9ชาม
9ชาม
ตะเกียบก็คือ9คู่
ค่ะและเต๊จิ้ว
ความจริงมันต้อง มีช้อนเนี่ย9อันอันนี้ขัดช้อนไป
โอ้ย
ครับโอเค
และเต๊จิ้วเหรอคะอาจารย์
แล้ว
อาจารย์คะ
ก็มันต้องเตะก่อน
ค่ะ
เตะก็คือ9ถ้วย
ค่ะมีเต๊9 ถ้วย
แล้วก็ต่อด้วยจิ้วก็9ถ้วย
9ถ้วยเต๊จิ้วแล้วก็ปึ่งก็คือ
ปึง แล้ว
ข้าวนะคะอาจารย์
ปึงก็คือข้าว
แล้วก็ต่อไปคือไฉ่ไฉ่คืออะไรคะอาจารย์
แต่จิ้วปึงชาย
ปึ่งไฉ่ค่ะ
ชายก็คืออาหารทั้งหมด
อาหารทั้งหมด หลากหลายได้กี่อย่างก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
กี่อย่างก็ได้แล้วแต่เรา
ค่ะ แต่เราก็จะจัดให้มากๆเข้าไว้
ถ้ามันหลายคน
ค่ะ
เราก็ควรจะจัดมากหน่อย
ค่ะ
ครับแต่ไม่จำเป็นต้องมากตามหลายคน
ค่ะ
ก็ที่มันฟ่างเรา ก็จัดเยอะได้แต่ที่เราเล็ก
อืม
เราก็จัดน้อยหน่อยก็ได้
ค่ะ
นะเราก็จัดเป็นหม้อๆ
ค่ะ
แล้วก็วางชามอันนี้คือชามอาหาร
ค่ะ
อันนี้คือชามข้าว
ค่ะ ถัด
แต่ชามข้าวนี่กี่คน
ค่ะ ตามจำนวนค่ะ
ต้องกี่ชาม แล้วตะเกียบกี่คู่ กี่คนก็ต้องกี่คู่
ค่ะถัดไปก็จะเป็นผลไม้นะคะอาจารย์
พอ ออกไปแล้วเนี่ยก็จะมีกับข้าวทั้งหมด
ค่ะ
พอกับข้าวออกไป ก็จะมีผลไม้
ค่ะ
และกับข้าวออกไปอีกทั้งจะเป็นวางกระถางธูป
เป็นกระถางธูปอันนี้แหละเพราะคนส่วนใหญ่มักจะวางกระถางธูปไว้บนโต๊ะเลยนะคะอาจารย์แต่จริงๆแล้วต้องไว้ข้างหน้าถูกไหมคะ
ครับ คือจะ ต้องไว้ข้างหน้าสุด
ต้องไว้ข้างหน้าสุดตรงนั้นเลยค่ะ
ครับเพราะว่า เราไหว้อยู่ข้างหลังใกล้ชิดตรงเนี้ย
ค่ะ
เวลากินเขาลำบากแล้ว
ค่ะ
ไม่รู้จะกินยังไงเพราะมันก็ติดตัวกระถางธูปแล้วก็เทียนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ธูปก็ติดไว้ก็ฟันก็เยอะ
ค่ะ
เพราะงั้นคือ โดยประเพณีก็ได้
ค่ะ
โดยประเพณีวิธีการไหว้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องเอากระถางธูป และเทียนไปอยู่ข้างหน้าสุดเลย
ข้างหน้าสุดเลย
แล้วเวลาเราไหว้
ค่ะ
เราก็ปักธูปได้สะดวก
ค่ะ
แต่คนที่เรารับที่เราเชิญเข้ามาไหว้พร้อมกัน
ค่ะ
เขาก็สะดวก
ค่ะอาจารย์คะ
นะก็อยู่ข้างหลังที่เดียวกัน
ค่ะ อาจารย์คะกระถางธูปอะค่ะโดยปกติเราก็จะใช้เป็นฟักถูกไหมคะ
ครับอันนี้คืออยู่ที่เรา
ค่ะ
หรือน้อยเราจะเป็นด้านนอนก็ได้
ค่ะ
ว่าไม่ได้จำกัด
ทำไมเราถึงต้องใช้ฟักคะอาจารย์เราไม่ใช้เป็นกระถางธูปปกติคะอาจารย์
เพราะว่าถ้ากระถางธูป แล้วกระถางธูปเราเอากลับบ้านไม่ได้
ค่ะ
กระถางธูปอยู่ตรงนี้ก็จะเกะกะแต่พอเราใช้พักพอเราไหว้เสร็จ
อืม ค่ะ
ฟักอยู่ตรงนี้เนี่ยนกก็มากินได้ สัตว์อื่นที่ ชอบกินผลไม้
ค่ะ
ก็มากินได้
ค่ะอาจารย์
คือให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยอะไร
ค่ะ
มาเป็นอาหารได้
ค่ะ อาจารย์คะแล้วก็จะมีที่ทุกท่านส่วนใหญ่อะค่ะอาจารย์
ครับ
เขาจะวางกระถางธูปไว้ตรงด้านนี้อาจารย์ทางด้านนี้ใช่ค่ะ
เราไว้ อันนี้คือไม่ถูก
ไว้ที่โต๊ะอันนี้ถูกหรือไม่ถูกยังไงคะไม่ถูกเพราะว่าอะไรคะ
ไม่ถูก เพราะว่า หมอตัวนี้เนี่ยเป็นประตูของวิญญาณ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าหมอเมือง
หมอมึง
หมอเมืองคือประตูวิญญาณ
ค่ะ
เขาจะออกจากตรงนี้มา
บรรพชนจะออกจากตรงนี้มาใช่ไหมคะ
แต่ถ้าไม่มีกลุ่มเขาก็จะนั่งตรงนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราเชิญมาเยอะแยะเขาจะนั่งตรงนี้
ค่ะ อืม
นั่งเป็นแถวเลย
ดังนั้นกระถางธูปไม่ควรอยู่ตรงบนโต๊ะตรงนี้นะคะ
ไม่ควรอยู่ บนโต๊ะ แล้วก็ไม่ควรอยู่ข้างหน้าตรงนี้
เพราะว่าจะ ค่ะเพราะว่าจะทำให้บรรพชนไม่สามารถออกมาได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
ครับเพราะงั้น การไหว้กระถางธูปต้องอยู่ข้างหน้าของอาหารเลย
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะคะอาจารย์
แล้ว เป็นวิธีการถูกต้องแล้วก็ตามประเพณีดั้งเดิมก็จะต้องไหว้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ